วันนี้เรามีผมแท้มาใหม่ค่ะ สีสวยมากนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลค่ะ แซมไฮไลท์นะคะ ลูกค้าสีสวยมากนะคะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นทอลูกไม้รอบแบบนี้เลยค่ะ นี่เวลาลูกค้าใส่นะชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้ ไรผมฟรุ้งสวยแบบนี้ค่ะ เวลาใส่นะ ตัดลูกไม้ชิดไปเลยค่ะ รับรองเนียนแล้วก็สีสวยมาก ลูกไม้บางใสค่ะ เวลาใส่เนี่ยลูกค้าจะมัดจะเก็บเปียทำทรงอะไรแบบนี้คือทำได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าคือเห็นไหมผมเนี่ยตรงสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าเวลาใส่ค่ะทำได้ทุกทรงนะคะไม่ว่าจะถักเปียอะไรแบบนี้คือลูกค้าสามารถที่จะม้วนลอนหนีบตรงเพิ่มได้ตามชอบเห็นไหมลูกค้าเวลาเปียก็ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะเอ๊ะนอกจากสีสวยแบบนี้แล้วบริเวณส่วนด้านบนค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเสยได้เนียนๆแบบนี้จะยกโคนธรรมชาตินะคะ ลูกค้าแล้วเวลาแสกค่ะ จะเห็นเป็นการทอครึ่งศีรษะนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแสกลึกถึงกลางหัวแบบนี้เลยเห็นไหมคะลูกค้าก็จะทอระบายอากาศเนียนๆแบบนี้เลยค่ะนี่ติดเทปได้ติดกาวได้เอ๊ะลองแสกข้างหน่อยค่ะ คือมันสามารถที่จะแสกข้างได้นะคะ ลูกค้าแบบนี้นะแสกข้างแสกกลางได้ตามสะดวกค่ะนะเปลี่ยนแสกได้ตามบริเวณการทอนะคะ ลูกค้าเสยเนียนๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าผมสวยมากเอ๊ะจะรวบได้นะเรามีทอเพิ่มท้ายทอยให้เวลาลูกค้าใส่เนี่ยรวบกล้าวอะไรได้หมดและดูสีสวยมากนะคะ ลูกค้าจะเป็นสีพื้นฐานเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ ลูกค้าแล้วก็แซมไฮไลท์บลอนด์แบบนี้ค่ะเลิศมากด้านหลังมีทอเพิ่มท้ายทอยรวบได้นะคะ ลูกค้าแล้วเวลารวบก็คือทำได้หมดนะลูกค้าความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคค่ะรวบสวยๆแบบนี้ก็สีคือดีมากนะคะ ลูกค้าพี่วิวลองหันมาหน่อยเวลารวบเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอ่านี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้อ่ะลองหันด้านหน้ามาหน่อยค่ะด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบอ่าไรผมแบบนี้ไรผมฟรุ้งสวยค่ะถ้าลูกค้าสีสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าใส่เบื่อๆค่ะถักเปียแบบนี้ได้นะคะ ลูกค้าหนีบปลายงมนิดนึงปล่อยไรผมคือทำได้ทุกทรงค่ะ แล้วก็สีสวยมากค่ะ ความยาวตามแบบค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วสไลด์นะคะ ลูกค้าจะให้ถักเปียให้ก็ได้ จะให้มัดให้แสกซ้ายแสกขวาให้แจ้งได้เอ๊ะหรือว่าใครจะเอาไปม้วนลอนเพิ่มก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือให้ทางร้านม้วนให้ก็ได้คือเสร็จได้หมดนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะปกตินะคะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นลดพิเศษไปเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท